คือจั่งคนบ่สนโส่ง กางเกงบ่สมวาด คือดั่งควายบักตู้เฒ่าบ่สมเจ้าแอกไถ คือดั่งปากกาดำปี้ เทียมหงส์มันสิคล้องกันหรือ เป็นดั่งแสงหิ่งห้อย สิเซ็งสู้แข่งพระจันทร์ได้จั่งใดพี่น้องเอ้ย ก็ขอสวัสดีนะครับ พบกันอีกแล้วกับฮักผญาคำคมนะครับ ก็ได้นำผญาพ่อแม่ครูบาอาจารย์มาฝากเช่นเคย ซึ่งความหมายผญาบทนี้คนจนก็ควรจะรู้ตัวเอง อย่าไปแข่งบุญแข่งวาสนา กับคนที่เขามีค่ามีราคา คือเขามีพื้นฐานทางสังคมดีกว่า อย่างเช่น หิ่งห้อยจะไปแข่งกับแสงตะวันมันก็แข่งไม่ได้ เพราะว่าตอนกลางวันหิ่งห้อยมันไม่มีแสง พูดง่ายๆ ว่าอย่าไปคิดในสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้ สรุปก็คือว่าสอนให้รู้จักในการสำรวมในการประมาณตน ก็คือเราดูสถานะของเราว่าเราเหมาะสมกับสถานะตรงไหน ถ้าเราอยากจะข้ามสถานะไป เราก็ต้องเป็นคนขยัน เป็นคนต้องประสบความสำเร็จหรือประสบความสำเร็จในการดำเนินชีวิต ในการประกอบอาชีพต่างๆ เพราะฉะนั้นในช่วงที่เรายังไม่สามารถที่จะทำอย่างนั้นได้ เราก็ต้องรู้จักประมาณตัว ประมาณตน ประมาณคน ประมาณงานไปก่อน ถ้าเราไม่รู้จักประมาณตน ประมาณคน ประมาณตัว ประมาณงาน มันก็ไม่สามารถที่จะให้ความสำเร็จนั้นเกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้จึงมีความจำเป็นที่เราต้องพินิจพิจารณา ถ้าเราคิดไกลเกินที่เรายืนอยู่ เราก็อาจจะเหนื่อย และอาจจะไปไม่ถึง เพราะฉะนั้นเราคิดเท่าที่เราทำได้ เราอย่าไปคิดในสิ่งที่มันไกลเกินตัว เพราะมันไม่สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ ความน่าจะเป็นหรือความคลาดเคลื่อนที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จมันมีน้อย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องพินิจพิจารณาในตัวเองว่า เราควรจะดำเนินการตรงไหน เราควรจะเริ่มจากตรงไหน เขาก็เลยเปรียบเทียบให้เห็นว่า ถ้าคนจนก็ควรจะค่อยๆ เป็นค่อยๆ ไปก่อน เราก็อย่าได้ไปคิดจะทำให้ใหญ่โตมโหฬารเหมือนคนที่คนรวยเขาทำ เราก็ควรจะทำจากสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ไปหาสิ่งที่โตที่ใหญ่กว่า ไม่ใช่เราจะทำที่ใหญ่ไปเลย ซึ่งมันไม่สามารถที่เป็นไปได้ในความน่าจะเป็น มันแทบจะไม่มีโอกาสที่ประสบความสำเร็จ เว้นเสียแต่เราถูกลอตเตอรี่ 100 ล้าน 1,000 ล้าน 50 ล้าน ประมาณนั้น อันนั้นมันความน่าจะเป็นมันยิ่งริบหรี่นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเข้าใจในตรงนี้นะครับ ก็คงจะฝากไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับผม